เริ่มต้นเดือนแรก
มีแต่ของขวัญจากงานสามสามมากันแล้วไว้แจนตัวยี่มกราคม เริ่มน้อมหัวใจเริ่มต้นปีใหม่หวังให้สามยา
เข้าสู่เดือนสอง
เข้าสู่เดือนสองจับจองบกไม้พร้อมให้ผู้ใหญ่ไม่มียึกยักเอครัวยี่กุมภาพันธ์แบ่งปันความรักพ่อแม่เป็นอยากรู้จักตอบแทน
มาถึงเดือนสาม
มีสามทุกคนถามหา ปิดเทอมเดือนย่า หน้าย้อนมาเยือนนับมีนาคมไถ่ยองคอยเตือนไทยใครเพื่อนเหมือนสิ่งคู่กัน
เข้าสู่เดือนสี
ไม่ใช่
่
ประเพณีไทยสองคันยิ่งใหญ่ รักษาไว้มั่นแอพิว
เมษา
เมษายนทุกคนสุขสันต์แย่งน้ำเรื่องปันปันสามัคคี
มาถึงเดือนห้า
ห้า เวลาเปิดเทอมซื้อของเพิ่มเติม
เริ่ม
ต้องต้องถามใหม่แม่พุทธทาก็กลมเกลียวคันไว้ป้องรักสร้างใหม่หลีกไปเบิกบาน
ต่อมา
ต่อมาเรียนหกตกลงแข่งขัน แต่งกลขาชันวันขุนทองผู้ ดูมิถุนายน ใส่
ทุกคน
จำดูให้ยงนับดูถึงกึ่งกลางปี มาแข่งมาตรงไหน
เข้าสู่เดือน เข้าสู่เดือน
สอง
เดือนเจ็ด
เดินเด็กเด็กเด็กไม่นานหอมแก ปิ้งแมวกันตูนยายกระดากระดาคอม พอเครื่องจากคำไม่ดื้อดึงดันต้องการขายฝน
ต่อมาเดือนแปด
เดินถอยแขนแต่อ่อนๆไม่ชอบหนุนหมอนนอนบนหลังแม่ออกัสจิงห่าคองห่า
สุขสม
แน่แท้ออกมาให้แม่แค่นี้จุดได้
มาถึงเดือนเก้า
ไม่เช้าไม่หมองแขนการเยียงโยตาสองหามตาแคแคนเบอร์กันยายนผู้ก่อฉะชื่อคนฉะ
ศรัทธา
ดวงจันทร์บนพาบูชาไหว้กัน
มาถึงเดือนสิบ
หยิบชูหน้ากลัวไปเยือนเดียน ตัวบ้านหมี ออกโทเบอร์ตุลาคมที่ยองทั้งชายหญิงแต่งตัวสนุกจริงแอบอิงแกล้งกัน
ต่อมาเดือนสิบเอ็ด
แม้ผมกลางหา
ลมหนาว
เย็นสบายปลายทางยองยองรอยแอมเบอร์อาติยาทองพอ
คนไปลอย
ลอยกระทงพระสิบ
เพื่อจุดประสงค์
ขอเข้ามาขอข้า
อ่า ต่อมาเดือนสิบสอง
คงได้ถูกจะหายขนมใหญ่ขายปีชายไม่กายมีแฮมเบอร์อันยาย
ธันวา
ทองลูกของ
สม
บรรยากาศวันพอแห่งชาติสะอาดทั่วเมือง
อ่า ตบมือหน่อยค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ